สงสัยยังเคาะสนิมออกไม่หมดวันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2566 ควันหลง หลังจากการแข่งขันฟุตบอลซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีก 2022-2023 เมื่อคืนที่ผ่านมา คู่ที่น่าสนใจอัลนาสเซอร์เปิดสนามคิงซาอัดยูนิเวอร์ซิตี้สเตเดียมรับการมาเยือนของอัลอิติฟากโดยเกมนี้คริสเตียโน่ โรนัลโดลงสนามอย่างเป็นทางการให้กับอัลนาสเซอร์เป็นเกมแรกด้วย ซึ่งอัลนาสเซอร์เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ซึ่งมีผู้ชมมารอดูเกมนี้ในสนามสูงถึง 22,862 ที่นั่ง เกือบจะเต็มความจุของสนามเลยทีเดียว เกมนี้นอกจากจะเป็นเกมแรกของ CR7 แล้วนั้น ยังเป็นเกมแรกที่เจ้าตัวรับตำแหน่งปลอกแขนกัปตันทีมด้วยเช่นกันแต่ทว่าสถิติส่วนตัวกลับทำได้ไม่ดีอย่างที่คาดคิดเอาไว้โดยตลอด 90 นาทีเจ้าตัวมีโอกาสแค่ 4 ครั้งในการทำประตู และมีแค่ 1 ครั้งที่ยิงตรงกรอบ และยังเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จแค่ 1 ครั้งสถิติส่วนตัวทั้งหมดของโรนัลโดเจออัลอิติฟากโอกาสยิง 4 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 1 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ครั้ง ยิงฟรีคิก 1 ครั้ง จ่ายบอลสำคัญ 2 ครั้ง